วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกอ่องสูตรน้ำพริกตาแดง <laughs> นี่เรามีหมู เรามีน้ำพริกนะ น้ำพริกตาแดงเนาะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกตาแดง ทำน้ำพริกอ่องน้ำพริกตาแดงกันนะ เราทำผัดผักรวมเรียบร้อยละ เรากำลังจะทำน้ำพริกกันก่อนเนาะ อยู่สวีเดนเราก็ได้กินเนาะ ได้กินน้ำพริกอ่อง <laughs> น้ำพริกตาแดงก็ได้ ตอนนี้เรากำลังผัด ผัดหมูใส่น้ำพริกตาแดงก่อน เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศลงไปแล้วเนาะ <laughs> มันจะลำอะ ลำไปต๋ามเนี่ยเนาะ ตอนนี้เราใส่มะเขือส้มมาละ เดี๋ยวก็จะเป๋นน้ำพริกอ่องแล้วเนาะ เริ่มหอมแล้วเนาะ <laughs> ผัดให้มันลำๆก่อน เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อย รสดี ถ้าจะเผ็ดพ่องอันเนี่ย กิ๋นกับไข่ต้มผัดผัก น้ำพริกก็อร่อยแล้ว มีไข่ต้มหนึ่งฟอง มีผัดผักหนึ่งจาน แค่นี้ก็อร่อย พริกอ่องใช้น้ำพริกตาแดงเนาะ ที่เราทำเองวันนั้นน่ะ มันเหลือ ก็เลยมาทำน้ำพริกอ่อง มันลำดีเนาะ <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยฝุดๆ <laughs> ลำดีแต๊ๆ เดี๋ยวมากิ๋นก่อนเน่อ